สวัสดีค่ะเพื่อน FC และท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ อันนี้ก็พี่ช้างจะเอาวิ่งบนเม็ดเดียวอีกสูตรเอามาฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่วิ่งบนเม็ดเดียวนั้นก็น่าจะลงไปบ้างแล้วเป็นบางสูตรนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายสักนิดหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นของรางวัลที่ 1 ของ ตัวนี้นะคะ ที่เขาเคยออกหวยสัญจรนะคะ เอามาวางเสร็จแล้วของรางวัลที่ 1 ทั้ง 6 ตัวนี้เอามาวางนะคะ นี่ก็แม่นใช่หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอารางวัลที่ 1 ของปัจจุบันที่เคยออกนั้นเอามาวางค่ะ อันนี้สูตรนี้ยังไม่เคยลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่เคยลงเป็นบางสูตรนั้นมันคนละสูตรกันนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างมาคำนวณให้ดูนะคะ ว่าเข้ายังไงนะคะ เม็ดเดียวนั้นเข้าแน่นอนนะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันการคำนวณเป็นยังไงเข้าจริงหรือเปล่านะคะ งวดนี้ไม่เข้าแต่ว่าเขาเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะ อ๋ออันนี้นานแล้วนะอันนี้จะเป็นโอ้ย้อนไปหลายงวดนะที่พี่ช้างเอามาวางนั้นนะคะ ย้อนไปหลายงวดนะคะ เสร็จแล้วก็เอารางวัลที่ 1 ของงวดนี้มาวางค่ะ5บวก1ก็เป็น6นะคะ1บวก0ก็เป็น1ค่ะ6บวก5ก็เป็น1ค่ะ4บวก9ก็เป็น13 6บวก7ก็เป็น3 1บวก9ก็เป็น0ค่ะ เสร็จแล้วก็บวกกันลงมาแบบนี้อีกทีนะคะ เป็น7เป็น2เป็น4เป็น6นะคะ เป็น3นะคะ บวกกันลงมาอีกทีค่ะเป็น9เป็น6เป็น0เป็น9นะคะ เป็น5นะ เป็น6เป็น9ค่ะ เป็น1เป็น15นะคะ เสร็จแล้วบวกกันนี้ได้เป็นเลข6ใช่ไหมคะ เอา6มาวาง6 7 8นี้ ตรงนี้ก็เข้านะ อันนี้ก็คืออีกแบบนะ ตรงนี้ก็เข้านะคะ ตรงนี้จะเข้าที่หลัก10อันนี้จะเป็นสูตรหลัก10หลักหน่วยนะคะ เฉพาะตรงนี้ แต่อีกตัวหนึ่งคือมาแน่ๆก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ตัวนี้ นี่ ตรงนี้ก็เข้าแล้วเนาะหลักหน่วยไม่ใช่หลัก10นะคะ นี่จะเป็นหลัก10เข้าแล้วเนาะ นี่1ตัวนะคะ เสร็จแล้วตัวที่เข้าแน่ๆก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะพี่ช้างเอามาวงไว้แป๊บนึงนะ คือหมายตัวเม็ดเดียวนั้นคือหมายถึงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้เคยเข้านะคะ จากหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีเห็นไหมคะ6นี่มา0มีนี่มีนะคะ ที่ออกตัวนี้ค่ะ ถ้าดูดีๆนะ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมคะ ก็เข้ารางวัลที่1เลย แต่ตัวนี้เราไม่เอาไม่ต้องเอาแล้วนะ เราก็เข้าที่โต๊ดแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูอีกงวดหนึ่ง งวดนี้ทำไมพี่ช้างถึงไม่เอานะ แต่ว่าตรงนี้เข้านะคะ ตรงนี้เข้า เห็นไหมคะ จะเป็นหลักพันนะ หลักพันตัวนี้เข้าที่หลักสิบนี้นะคะ แต่ส่วนอันนี้งวดนี้ตัวนี้ไม่เข้านะ พี่ช้างถึงไม่เอานะ แต่อันนี้คือหมายถึงว่าอธิบายให้ฟังเฉยๆนะคะมาดูงวดที่2กันค่ะ นี่ก็จะเป็นรางวัลที่1อีกสูตรนะคะ เอามาวางนะ1บวก6ก็เป็น7ค่ะ2บวก0ก็เป็น2นะคะ5บวก7ก็เป็น12ค่ะ2บวก0ก็เป็น2อีกทีค่ะ7บวก6ก็เป็น13 5บวก3ไม่ใช่2บวก3ก็เป็น5ค่ะ บวกกันลงมาค่ะ เป็น9เป็น4เป็น4เป็น5เป็น8นะคะ ก็เป็น3เป็น8นะคะ เป็น9เป็น3แบบนี้นะคะ นี่เป็น7นี่เป็น12เป็น8เป็น9มาบวกกัน2แต้มด้านล่างนี้ก็เป็นตัวแถมนะคะ ก็เป็นเลข7เลข8เลข9นะคะ อันนี้จะเป็น10หน่วย10หน่วยของรางวัลที่1นะคะ ก็เข้าที่ตัวนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เข้าอยู่ ต่อเนื่องทุกงวดเลยคือตรงนี้นะ เห็นไหมคะที่นี่ก็มีนะ ถ้าเขาตรงกันสรุปว่ามาแน่นอนนะในนี้นะคะ ตัวนี้กับในนี้มาแน่นอนนะ แต่ถ้าเขาไม่ตรงกันนะสรุปว่ามา สุดละตัวนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้มาดู ตัวที่3นะเห็นไหมคะ ตัวที่3ก็มี เห็นไหมคะ เข้าแบบนี้เลยนะ เข้าเลข5เลข9นะคะเลข9นะเข้า เข้าแบบนี้เลยนะ เข้าโต๊ดแบบเข้าแบบนี้เลย งวดนี้นะคะ แต่ถ้ามาดูดีๆนะ ถ้ามาดูดีๆตรงนี้ก็มีเลข3เห็นไหมคะ เหมือนตัวนี้ค่ะ เป็นขั้นที่3นี้นะคะ ขั้นที่3นี้ตัวนี้นะ เป็นเลข3นะ อันนี้เขาจะออก630ใช่ไหมคะ0 063นะ ตัวที่ออกอันนี้นะ มี ส่วนตัวนี้ก็มีเห็นไหมคะ5 3 9เขาก็ออกที่359แต่ว่าเรายังไม่เอานะทำไมถึงไม่เอา เพราะว่างวดต่อๆไปนั้นตรงนั้นเขาไม่ออกนะคะ เราก็เอาแค่จุดนี้ก็พอนะคะ เราก็จะเน้นแค่ตัวนี้นะคะ มาดูงวดที่3กัน โอ้ยขอโทษขอโทษ คำนวณนี้ก็จะเป็นรางวัลที่1ที่เคยออก395นั้นเอามาวางนะคะ อีกจะเป็นรางวัลที่1ของอีกงวดหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าจะย้อนไปดูแล้วมันจะย้อนหลายงวดก็เลย ไม่ต้องย้อนละ เอามาให้ดูเฉยๆแค่นี้ก็พอค่ะ9บวก9ก็เป็น8ค่ะ6บวก4ก็เป็น0 3บวก1ก็เป็น4 6บวก3ก็เป็น9ค่ะ2บวก9ก็เป็น11 3บวก5ก็เป็น8แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บวกกันลงมา8 4 3 0 9ก็เป็น12เป็น7เป็น3เป็น9เป็น9เป็น0เป็น2เป็น9อีกทีนะคะ เป็น2อ่ะบวกกัน อันนี้บวกกันเสร็จแล้วได้1นะคะ1 2 3ตรงนี้ อันนี้คือ สูตรที่แถมนะคะ ก็เข้าที่หลักหน่วยนะ งวดนี้เข้าที่หลักหน่วย งวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะคะ เข้าหลักหน่วย เราวงไว้ก่อน อันนี้เรายังไม่ต้องไปคิดนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่ามี พูดยังไงดี งงไปหมดแล้ว เรามาดูสูตรที่เขาเคยออกอยู่ตลอดนั้นนะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ รู้สึกว่าออกทุกงวด เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เข้าทุกงวดนะคะ เห็นไหมคะ เรามาดูอีกตรงนี้อีกทีนะ ก็มาตรงกับตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวที่3ตัวที่3นะ ตัวนี้ก็มีแต่ว่าเราไม่เอานะ เพราะว่างวดนี้เขาไม่เข้าตัวนี้นะคะ เราก็เอาแค่ตัวนี้เห็นไหมคะ มี3มี3นี่ก็มี3เห็นไหมคะ ก็เข้าที่ตัวนี้ เป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูงวดที่เพิ่งจะออกนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นรางวัลที่1อีกสูตรหนึ่งนะคะ เอาให้ดู รางวัลที่ 1ของงวดนี้ค่ะ ที่เขาเคยออกสัญจรนะคะ เมื่อกี้พี่ช้างเอาตัวนี้คำนวณไปให้แล้วเนาะ ตัวนี้คำนวณไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะเอาตัวนี้มาคำนวณให้นะคะ มาคำนวณให้ เสร็จแล้วก็เอารางวัลที่ 1ที่เพิ่งออกไปเนี่ยมาวางค่ะ 7บวก2ก็เป็น 9 ค่ะ 3บวก5เป็น 8 4บวก3เป็น 7 5บวก6ก็เป็น 11 1บวก0ก็เป็น 1 0บวก3ก็เป็น 3นะคะ แล้วก็บวกกันลงมาแบบนี้ เลข 7 15อันนี้ 8นี่ 2นี่ 4นะคะ เดี๋ยวเราดูดีๆไม่ผิดเนาะถ้าผิดตรงนี้ไม่ได้ อ่ะไม่ผิดโอเค ก็เป็น อันนี้เป็น 2นี่เป็น 3เป็น 0เป็น 6นะคะ เสร็จแล้วก็ นี้บวกกันลงมาอีกทีนะคะก็เป็น 5เป็น 3เป็น 6นะคะ ก็เป็น 8เป็น 9อ่ะงวดนี้เราดูสิตัวนี้จะมายังไงบ้างอ่ะ7 8 9อันนี้จะเป็นหลัก10หน่วยนะคะที่จะมานะคะ10หน่วยนะคะบอกไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวนี้เลย พี่ช้างคิดว่าอันนี้อีกตัวหนึ่งที่เขามาแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ ยิงนกนัดเดียวได้2ตัวเลยนะคะ อันนี้พี่ช้างแค่เขียนหัวข้อบอกว่าวิ่งเม็ดเดียวนะแต่ความจริงได้2เม็ด3เม็ดเลยนะคะ ในนี้เราก็เอามาเลยบางทีเห็นไหมคะพี่ช้างให้ดูย้อนหลังอีกนิดหนึ่ง ตรงนี้ กับตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมคะ จากแถวที่เนี่ยตัวนี้เขาจะมี4ตัวใช่ไหมคะขึ้นไปอีกนิดหนึ่งจะมีเลข0เห็นไหมคะ ขึ้นไปอีกนิดมีเลข0ที่เขาออก0330นะ เดี๋ยวก็มาดูฝั่งนี้นะคะมาดูฝั่งนี้อันนี้จะเป็นมี4ตัวขึ้นไปอีกนิดเป็นเลข5ใช่ไหมคะ เลข5เขามาออก9559ใช่ไหมคะ มาดูฝั่งนี้นะมาดูฝั่งนี้0ขึ้นมาอีกนิดจะเป็นเลข6ใช่ไหมคะ เป็นเลข6แต่ว่าเขามาฝั่งนี้นะคะ06เขามาทางอะไรหลักร้อยกับหลักสิบไม่ได้มาท้ายแบบนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยไม่เข้านะ ไอ้ฝั่งนี้ที่พี่ช้างไม่ได้คิดไม่ได้เอานะคะ เสร็จแล้วก็ในนี้จะมีหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ก็มีตัวแถมมาด้วยเห็นไหมคะ เมื่อกี้เรามี5995แล้ว แต่ว่าทำไมพี่ช้างถึงไม่เอาบางทีเขาก็เข้า บางทีเขาก็ไม่เข้าตัวนี้ก็เลยไม่เอานะคะ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าเข้าแน่ๆเลย แล้วก็กลับตรงนี้นะคะ ถ้าเขาไม่เหมือนกันเราก็เหมือนเราเอามาจับคู่ได้แล้วนะ เห็นไหมคะ ไม่เหมือนกันตัวนี้ได้แล้วเนาะ คู่โต๊ดนะ 0 6 กับ 0 นะคะ นี่ 5 กับ 9 ก็ได้แล้วนะคะ ก็ออกที่ 59 นี้นะ เสร็จแล้วตัวที่เพิ่งออกนี้ก็จะเป็นตัวนี้เขาชนกัน ถ้าเขาชนกันแบบนี้เราก็เอาไปวาง 3 3 เสร็จแล้วก็วิ่ง 3 นะ เป็นแบบนั้นนะคะ วิ่ง 3 นะคะ ส่วนตัวนี้ก็พี่ช้างคิดว่านะเอามาจับคู่เลยนะคะ ได้แล้วคู่โต๊ดหนึ่งตัว แล้วก็เอาในเนี้ยไปใส่อีกน่าจะมี 3 ตัวบนเลยนะ พี่ช้างคิดว่านะ ลองเอาไปวางคู่ดูนะ เดี๋ยวพี่ช้างลองเขียนดูค่ะ นี่พี่ช้างเอามาเขียนแบบนี้เสร็จแล้ว เอาในเนี้ยมาวางนะคะ เอาในนี้มาวาง 7 วาง 8 วาง 9 วาง สวยไหม สวยไหมคะท่านผู้ชม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ช้างคิดว่าในนี้ก็น่าสนใจอยู่นะคะ มีแค่ 3 ตัวเองนะ เอาเก็บเป็นสถิติไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเทียบชนกับที่เราจะมาคำนวณที่ว่ามา 3 ตัวบนครบนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่เพิ่งลงเป็นคลิปแรก แต่ว่าพี่ช้างเห็นคำนวณย้อนหลังแล้ว เหมือนเขาเข้ามาหลายงวดแล้ว ก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ มีประมาณนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ